สำหรับตัวพี่หนิงอ่ะพี่หนิงว่าวิวัฒนาการการแพทย์อะค่ะมาไกลมาก ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลอะในเมื่อทุกๆอย่างที่ณยุค สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีอะคุณหมอนำมาใช้กับเราหมด เริ่มแรกเลยอะพอเราตัดสินใจที่จะทำ อิกซี่ ใช่ไหมคะพอเรา search หาข้อมูลอะในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน Facebook อะค่ะคลินิกก็จะขึ้นมาเยอะเลยเราก็เปรียบเทียบแต่ตัดสินใจที่นี่เพราะเราไปดูประวัติย้อนหลังของอาจารย์วศินนะคะอาจารย์ก็มีเคสที่ค่อนข้างสำเร็จเยอะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงตัดสินใจเป็นที่นี่
พี่มีความมั่นใจว่าวิทยาศาสตร์มันมีจริงแล้วก็มันสามารถทำได้กำลังใจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องสู้ด้วยแล้วก็เชื่อใจในทีมทีมหมอที่นี่ด้วย
คือนอกจากเรามีอายุที่เกิน สามสิบห้า ปีแล้ว
อืม
อ่าพี่ผู้ชายเนี่ยมาตรวจอสุจิแล้วอะอสุจิเนี่ยมีปริมาณที่เยอะ แข็งแรงแต่ไม่วิ่งไปข้างหน้าเขาวิ่งถอยหลังอันนี้ทำให้โอกาสปฏิสนธิทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม อืม
ตัดภาพมาที่พี่หนิงพี่หนิงค่อนข้างสมบูรณ์ในเรื่องของฮอร์โมนทุกอย่างที่คุณหมอตรวจมาอะไรเงี้ยแต่ดันมีเนื้องอกนอกมดลูก ประมาณสิบกว่าก้อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้วิธีธรรมชาติอะค่ะจะค่อนข้างยากนิดนึง
เก็บอสุจิครั้งแรกอ่ะ
ค่ะ
เพราะคุณหมอบอกว่าตัวที่แข็งแรงมีมีไม่ถึงสิบตัวจากเป็นสิบล้านตัวแต่ ก็ด้วยวิทยาศาสตร์จริงๆ ที่ที่ที่สามารถเก็บคัดเลือกมาได้สิบตัวเนี่ยมันก็ถือว่าสุดยอดที่นี่ผมว่าทีมงานถือว่าสุดยอดเลย
สำหรับตัวพี่หนิงอ่ะพี่หนิงว่าวิวัฒนาการการแพทย์อะค่ะมาไกลมากเขามีการคัดกรองหลายอย่างมากในส่วนของตัวอ่อนเนี่ยค่ะเขาไม่ใช่แบบว่าพอผสมได้ตัวอ่อนปุ๊บก็เขาใส่เลยเขามีการตรวจโครโมโซมก็จะทำให้ลดความเสี่ยงละมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลนะในเมื่อทุกๆอย่างที่ณปัจจุบันเนี้ยยุค สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขามีอ่ะคุณหมอนำมาใช้กับเราหมดดังนั้นหน้าที่เราก็คือดูแลตัวเองตามคำสั่งของคุณหมอแล้วก็ทำจิตใจให้สบายใจ
ถ้าถามพี่นะ คือเราเป็นคนชาวพุทธอะเนาะอะไรที่เราสบายใจเราก็จะนับถือเราก็จะไหว้อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราอยากมีลูกมากเนี่ยใครบอกที่ไหนไปหาไปขอพระองค์ไหนแล้วได้ลูกเราไปหมดมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ถ้าเราไม่มาทำแบบนี้
ความเชื่อค่ะเป็นความเชื่อที่แบบว่าเราสามารถทำได้โดยไม่ได้เบียดเบียนตัวเองด้วยเราทำแล้วเราเกิดความสุขความสบายใจอะไรเงี้ยเราทำได้เลยเหตุผลเพราะว่าพอเราทำอะไรที่มันมีความสุขปุ๊บร่างกายก็จะหลั่งสารแห่งความสุขมาอะไรเงี้ยเอ่อมันก็จะทำให้ทุกๆอย่างอะค่ะมันเหมือนการ self image อะการแบบเห็นภาพของความสำเร็จมันทำให้เราวางใจไปใน step หนึ่งดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่มีอะไรที่เราต้องไปย้อนเสียใจถ้าเราไหว้อย่างเดียวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเราไม่ได้มาพึ่งวิทยาศาสตร์สุดท้ายเราก็ต้องมานั่งบอกกับตัวเองว่าโอ้วันนั้นฉันน่าจะเดินไปทำแต่ณตอนนี้พี่เหมือนทำคู่ขนานอะ อ่าไปด้วยกัน ทำให้พี่หันซ้ายหันขวามาพี่รู้สึกว่าพี่เต็มที่ทุกๆ ทุกๆด้านแล้ว
โอ้ยที่ห้องเขาติดรูปเด็กไว้เต็มเลย
มันเป็นความสบายใจอะแล้วมันพี่เชื่อเรื่องแรงดึงดูดไงทุกอย่างที่ที่ทำแล้วสบายใจพี่ก็จะแบบทำอะไรเงี้ยแล้วแบบคุณพ่อก็แบบเออไม่ไม่เคยขัดอะ
แต่เดี๋ยวพอลูกออกมาต้องลูกลูกติดนะ
ใช่ใช่
นี่ลูกครับ
ให้เห็นก็คือ
นี่ลูก
ว่า ฝั่งฝั่งขวาเป็นน้องมังกรฝั่งซ้ายเป็นน้องหงส์คุณหมอก็อธิบาย
เห็นอวัยวะเพศแล้วด้วย
วันวันนี้น้องโชว์
วันนี้เขามีไดอารี่แล้วนะพอหลังจากลูกเขาอ่านออกเขียนได้ก็จะเอาไดอารี่นี้ให้ดูว่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นลูกมายังไงยังไง
วันข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็แบบน้องมังกรกับน้องหงส์มาดูคลิปนี้อะไรเงี้ย คือเชื่อว่าลูกเข้าใจแหละว่าทำไมแบบคุณแม่ถึงมีน้ำตาเนาะในวันข้างหน้านะคะถ้าแบบ น้องแฝดนะน้องมังกรและน้องหงส์ได้ดูคุณแม่อยู่ ก็ ตกใจเนาะ เพราะว่ารู้ว่าแบบ ลูกลูกก็ต้องอดทนรอเหมือนกันที่ที่แบบ วันที่แม่พร้อมที่จะมารับลูกอะไรเงี้ย เพราะตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนกระทั่งย้ายตัวอ่อนเนี่ย หนึ่งปีสามเดือนอะถึงได้มารับน้องแฝดอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ ด้วยความรักล้วนๆเลยที่ที่ทำให้วันเนี้ย แม่มีลูกทั้งคู่ ขอบใจที่ที่แบบเลือกที่จะเกิดมาเป็น ลูกชายและลูกสาวของแม่กับพ่อแล้วก็ จะเตรียมทุกๆอย่าง ให้ให้พร้อมที่สุด ที่จะเป็นบ้านที่แบบ support ลูก ให้ลูกได้ เติบโตไปอย่างแบบมีคุณภาพและมีความสุขที่สุด แล้วก็ให้ลูกได้รู้สึกว่าแบบ ชอบดีใจจังเลยอะที่ได้เกิดมาในครอบครัว ของ พ่อกับแม่
พี่คงพามาเนี่ยเนาะถ้าถ้าถ้าลูกคลอดมาพอเขาเริ่มรู้เรื่องก็จะ พามาแล้วก็จะเล่าเรื่องราวว่าลูกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะมาเป็นขนาดนี้ได้ สถานที่เนี้ยทำให้ลูกได้เกิดมา
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้ที่นี่ก็คงไม่ใช่
ค่ะ